เรายังมีศิลปินเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งท่านนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เสียงปรบมือต้อนรับกับ ดีเจโซดา คู่แข่งดีเจโซดา
ดีเจอะไร
ดีเจชรา รู้จักดีเจโซดาด้วยเหรอ
เอ้าไม่รู้จักได้ไง
ถ้าดีเจโซดารู้จักนี่ถ้าอันนี้ต้องรู้จักแน่นอน
อะไร
จังไดก็บ่หลุดเด้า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 จังไดก็บ่หลุดเด้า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 จังไดก็บ่หลุดเด้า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 จังไดก็บ่หลุดเด้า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  เด้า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 จังไดก็บ่หลุด
ขอเวลาแป๊บครับ กลับบ้าน
เอ้าเดี๋ยวกลับไปไหนอะ
คิดถึงแม่มึงอะ ครับ ลูกบังเกิดเกล้าสิ่งไหนที่พ่อทุเรศได้มันพยายามให้พ่อทำ สบายใจยังไงแจ๊ค
อะไร
มึงสบายใจยัง
ทน ทนไม่ได้อะเนี่ย
ได้
ฮะ
ทำไม
นี่จะให้พูดไหมเรื่องพ่อเนี่ย
จะพูดอะไรอีกอะ
นี่เดี๋ยวพี่จะเล่าอะไรให้ฟัง พ่อพี่นี่เป็นเป็นคนแก่ที่ลามกมากนี่ได้พูดจริงๆ
อะไรอะไร
จะให้พูดไหม จะให้พูดป่ะ
ถ้ามึงแน่ใจพูดเลยไอ้แจ๊คพูดใส่ไมค์ด้วย
เดี๋ยวเด็กอยู่แล้วพ่อจะเสีย
ไม่ต้องไม่กลัวเสียพูดเลยกูมีอะไรอ่ะ
เมื่อวานนี้เมียหนูอยู่ในรถเมียหนูนอนอยู่
อะ
พ่อเปิดประตูเข้าไปในรถพ่อไปจับนมเมียหนูอะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้ดังแล้วกูจับนมเมียงไม่ได้เหรอ
อะไร
ดังแล้วดังแล้ว
ไม่ พ่อ มันไม่เกี่ยวกับดังไม่ดังแต่นี่มันคือเมียหนูพ่อจับนมเมียหนูไม่ได้
แล้วมึงถูทีมึงดูดนมเมียกูล่ะ อ้าว ไอ้นี่ไม่แฟร์ กูเคยว่าอะไรมึงสักคำไหมดูดไม่ดูดเปล่านะครับปากดูดมือยังขยำอีก เร็วไหมอ่ะ
เอ้าแล้วพ่อมาพูดเรื่องมงเรื่องแม่หนูเดี๋ยวคนอื่นเขาคิดว่าแม่หนูไม่ดีอะดิ
เฮ้ยถ้าเขาว่าแม่ไม่ดีอย่าไปเชื่อเขา
ทำไมอ่ะ
แม่มึงดี
พ่อรู้ได้ไง
กูลองแล้ว
หรอ บอกแล้วไงว่านี่อยู่วงแบบนี้นี่ห้ามเล่นทะลึ่งห้ามเล่นอะไรตึงตัง
ไม่ได้ทะลึ่ง
สองแง่สองง่ามพูดไม่ฟังเถียงอะไร
อ๋อนี่
จะไปเถียงเถียงอะไร ฮะเถียงอะไรฮะเถียง ฮะเถียง ฮะ
แจ๊คครับอย่าทำพ่อครับพ่อกลัวแล้วครับ
กลัวเจ็บเหรอ
กลัวมึงตกนรกได้ไอ้สัตว์
จะพูด ด่าใครสัตว์เนี่ย
ด่ามึงไงแจ๊ด
ไรสัตว์นี่ลูกใคร
ลูกไอ้เหี้ยเนี่ย
ร้องเพลงเลยร้องเพลงเลยไม่อยากพูดอะไรมากร้องเพลงแบบวัยรุ่นวัยรุ่นน่ะจัดมาเลยเพลงแบบวัยรุ่นวัยรุ่นดูเธอทำจ็อบมาจบร้องให้ดีด้วยไปยืนข้างหน้า
แล้วแต่พี่สั่งนะครับ
มาสายวงแล้วอย่าเยอะร้องให้ดีนะ ร้องให้เด็กชอบอ่ะรู้เปล่า